หลายคนไม่รู้ทำให้เสียสิทธิ์พลาดเงินหลายแสนนะคะ สามีกับภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ภรรยาถือเป็นบุคคลภายนอกนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้ารถคันนี้ค่ะ มีพรบกับมีประกันชั้น 3 เบี้ยแค่ 1,790 บาทต่อปีค่ะ เสียหลักชนต้นไม้เสียชีวิตทั้งคู่ ตัวสามีเป็นคนขับ ถือว่าเป็นฝ่ายประมาทค่ะ จะเบิกค่าปลงศพจากพรบได้แค่ 35,000 บาท และไปเบิกจากหมวดเอกสารแนบท้ายในประกันชั้น 3 ได้อีก 100,000 บาท รวมแล้วสามีเบิกได้แค่ 135,000 บาทค่ะ ส่วนภรรยาเป็นผู้โดยสารถือว่าไม่ได้เป็นคนประมาท เบิกสินไหมทดแทนจากพรบได้เต็มวงเงินก็คือ 500,000 บาทค่ะ และไปเบิกจากหมวดเอกสารแนบท้ายในประกันชั้น 3 ได้อีก 100,000 บาท แต่เนื่องจากไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ดังนั้นภรรยาสามารถไปใช้สิทธิ์ที่หมวดความคุ้มครองบุคคลภายนอกได้อีก 500,000 บาท รวมแล้วภรรยาจะต้องเบิกได้1,100,000 บาทนะคะ ประกันรถต้องทำกับมืออาชีพค่ะ ไม่อย่างนั้นอาจจะเสียสิทธิ์ได้ในบางหมวดนะคะ ด้วยความห่วงใยครูซี ธยาดา ที่ปรึกษาประกันภัย ทีมอาจารย์แดง